มีแต้มไหม
ไม่
ลงของยัง
ทำไมคนเล่นแล้วจะเล่นอีกใครเล่นแล้วจะเล่นอีกครับ
โอ้
อืม
บอกมาคุณ
อยากเข้า stream ไปเข้า
ก้อง
stream
ไม่ไม่เข้ามาดูมาเชียร์แฮกแฮกนะ
ปากเฉีย อันนี้นะฮะนี่คือตัวเป้าหมายของเขานะครับพี่ด็อกบาอยู่เก่งไหมเก่งนะครับคุณพระสินบรรณสารนะครับ ด็อกบายูหก แข็งใหญ่ยาวอึดทนนาน <laughs> นะ คุณพีเกมเมอร์ครับ
เบสมึงอยู่ห้องไหนเบส
แตกแตกไป
บอกไว้เบส
โอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มีว่ะห้องสอบอ่ะ
เปิดพลังรับพลังงานจากข้างนอกครับ
พี่พี่เข้าเป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
สูงกว่านั้นสูงกว่านั้นนั่นแหละ
พี่ก็พี่เข้าห้องอะไรเนี่ยพี่
สูงกว่านั้น
ก็นะฮะเดี๋ยวมีตัวล่อครับอ่ะ
สูงกว่านั้นแม่ลิงเหนือหัว
โอ้ยตัวล่อก็แพงเกิน
ต้องเผื่อกระสุนตกหน่อย
อ่ะตีตัวล่อกันนะครับ
ไอ้ตัวต้องเผื่อต้องเผื่อกระสุนตก
แต้มแต้ม
ไม่ใช่ว่าหัวหน่อยก็เล็ง
อยากเล่นอีกคุณเอฟเอ็ม
เฮ้ยกูได้เอ็มหนึ่งสาม
รอรอบเย็นนะครับแต่ผมอยากให้เล่นคนละนัดนะฮะ
พี่เข้าห้อง
เอ้าเสือกติด <laughs> ตัวล่อเสือกนัดติด
เกมแรกไง
เฮ้ยเนาะ ผมเบื่ออย่างนี้แหละครับเวลาจะตีตัวล่อให้มันแตก ดันติดไม่ใช่เสือกติดสิเซนเซอร์เขาพูดตุ๊ดตุ๊ด พุทธติดสองตัวโว้ยโพดโพด เศร้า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 
เฮ้ยเบสได้เอ็มหนึ่งว่ะ
ไหน
เอียงเอียงเห็นตรงผมปุ๊บกับบ่ฮู้
บอก
ไหนเอ็มหนึ่งไหน
ว่าสิเฮ็ดจังใด
เอ็มหนึ่งเขียว
คือตีติดทั้งสองตัวเลย
นี่บอกกู
เฮาอยากให้มันแตก
เขียว
มันก็ติด เออเดี๋ยวล่ออีกครับเดี๋ยวไปซื้อมาล่อก่อน
เออ โอ้ลอยเลย
ลุงแข่งกับผมมา คุณฟีฟ่า
เอามาขายไอ้ไอ้เอ็มหนึ่งนี่
คุณฟีฟ่าฟีฟ่าเทสเกมเมอร์ครับสวัสดีครับซื้อไหมซื้อไหม
เอ็มหนึ่งไหนนี่ ขายไอ้ซ้ายไอ้ไปซื้อของแล้ว
เฮ้ยดอกเตี้ยแหงมันก็ติดเนาะ
สี่สิบสามสิบเนี่ย
ได้ล่ะ
สามสิบนี่
ซื้อใหม่นะซื้อใหม่ นี่ครับ
แลกของกูมาเอ็มหนึ่งนะ
บวกสี่ห้าแสนนี่เอาบวกสองเลยครับ
โอ้ยเอาไว้ไอ้ซะไอ้ไปซื้อซองมันนี่
เฮ้ย อ๋อบวกสี่ถามเลย
เนี่ยนะ
ไปใส่ล่ะ
เอาอีกบอกว่า มามาขายไอ้ซะ
หนึ่งแสนสามพัน
เมื่อข่อยไม่ได้เห็นอย่างแมงบ่เล่นอย่างเลย เราก็บ้านในบ่ได้เล่นทั้งที
ตัวมาขายต่อไอ้ซะ เอาอยู่ไอ้สิ
เจอดักเดี๋ยวเจอดัก ผมทำ full team ซื้อใหม่
เฮ้ยเยอะ มึงเห็น
เอาเอาอยู่
ลุงแข่งกับผมมาครับผมทำ
เอาอยู่
full team อะไร full team บราซิลป้าดโถ
เอาเอ็มสองร้อยไปเดียวกับเอ็มสองร้อยธรรมดา
ส่วนคุณโฟกัสรอสักครู่นะครับโฟกัส
ได้ห้าบอกดิ
เสร็จภารกิจนี้เราเรียงกันไปนะครับเราจะไปพร้อมๆกันนะฮะ
นี่ไร เอาลืมซื้อมีเนียมโลมาขายไอ้ซาสนะมา
จวนโรดิเกวสนะครับจะตีล่อให้มันแตกนะครับจวนโรดิเกวสนะครับ
โอ้ขายไอ้ซาเห็นว่าอะไร
บวก บวกค่ามูลค่า แปดหมื่น ล้านนะครับ ไปเลยฮะ เวลาพี่ตีบวกให้ยกขาขึ้นมาแล้วเอามือสอดใต้ขาแล้วตีเพราะมัน
ไงกูมีปืนเด้อใหญ่เด้อ
เพราะมันรอดมันจะได้ไม่แตก
นี่นี่มันก็ตายแล้วเมื่อกี้นี่
เออ ตีหัวเต็มๆเนาะ
<laughs> มันก็แค่ความเชื่อ
มาขายไอ้ซาตูไม่ได้ไปเฮ็ดอย่างนา
แตกแล้วนะครับตัวที่หนึ่งครับ
เล่นตูก็บ่ค่อยได้เล่นนะตูก็ได้ฟาร์มนี่ไม่ไอ้ซา
เออ เขาเรียกของคนอื่นนะ
ขายก็ได้ไปเอาไปแลกก็เบนนี่ก็ขายก็ได้ไป
ขายได้เงินได้เงิน
พี่รับตีบวกปะ ก็นี่ครับกำลังทำให้แตกครับแตกครับแตกแตกแตก
โอ้ ไอ้ได้อีหลี มาขายไอ้ซา ได้ได้ได้ มาขายไอ้ซาเร็วๆ
มาและบ่เต้ย
นะ
มาและบ่
ลงบ่ได้อยู่
หัวใจเต้นนะ หัวใจเต้นนะครับตอนนี้ ท่านผู้ชมครับ
เร็วๆ ขายไอ้ซาเด้อเด้อเด้อ
สิ่งที่
เออแม่งเด้ปัญญามันสูงนะว่า
ขายเรารถนะ
ใส่หมวกกันน็อกตีจะได้ไม่แตกมันเป็นเคล็ดครับ
เออ
ขี้คานป่าเลยนี่
คุณสารคามครับคุณจะมาหลอกผมนะ
ป่าเลยนี่
ไปเรื่อยเรื่อยๆอย่าจม
เอาขาขึ้นไม่ได้ครับ
ตามใจก็ไม่ได้เว้ย
เอาขาขึ้นมาได้เอาขาขึ้นมาได้
มันโมโหแล้ว
ปัญญาเอ้ยขึ้นรหัสมึงแหละเออขึ้นรหัสมึงแหละไปไปไป
โอ๊ย สาธุติดเด้อสาธุ
ไม่หา หาเฟซเฟซตีกู
อยากให้มันติดไม่ยังดอกอเล็กซิกซานเชสโหดอยู่นะครับ
เฟซมาขอตีค่อยด้วย
อเล็กซิกซานเชสนี่เป็นตัวโหดเลยนะครับ
มึงอยู่ห้องไหน
สอง
มันอยู่ห้องหนึ่ง
ใครที่ขอเข้าร่วมนะครับผมขอเวลาสักแป๊บนึงนะฮะ
ขายดู โอ้ไอ้เดี๋ยวเงินมาให้มึงอีก
ทำของตัวผมหน่อยนะครับ
ขายซะเร็วๆขายซะเร็วๆขายขายขาย
มันเป็นเคล็ด
ไว้เดี๋ยวเงินมาให้นะ
ไม่ต้องย้ายไปเป็นประตงประตูหรือว่าอะไรนะครับ
ขายซะอยากเล่นอีหลีอยากได้อีหลี
ค่าตีบวกมันก็เหมือนเดิมมาแหละครับ
ขายไอ้ซะ
เอ้ย โอเคนะครับเปิด
ไม่มีใครมาจอดนะ
จ้าติด
อีกไหมล่ะ แล้วเจ๊จะร้องทำไม
กูตีติดแล้วเว้ยอะ
แล้วเจ๊จะร้องทำไม
แล้วไงอ่ะ
แล้วเจ๊จะร้องทำไม
แล้วไง
เออแล้วไง
แล้วไงล่ะ
แล้วไง
แล้วไง
โอ้
โอ้นึกว่าถูกถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทำชิ้นส่วนกูทำมันได้เลย
เออ เฮ้ย แค่จะถึงรางวัลที่หนึ่งขันโอ้อย่างนี้
แก่ยังมัน
บวกไหนน่ะโอ้บวกห้า ที่บวกอ่ะพ่อพ่อพ่อ
แล้วไง
คุณก็ต้องไปด่าใส่กันต้องกินน้ำมันตาพี่
ผ่านรางวัลที่หนึ่ง วันวันหนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
บอกของตัวผมว่าถ้ามึงอยากรอมึงต้องติด <laughs>
พอมันอันนั้นไม่หนังที่กูเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง วันนี้ฉบับกันติดแล้วนะคุณบีทีเกมเมอร์ยินดีด้วยครับได้อเล็กซิสซันเชส
สมัครรหัสใหม่ซะ
บวกห้าไปใช้แล้วนะครับ
รหัสใหม่ละนี่
เดี๋ยวผมไปเข้าของคุณโฟกัสต่อนะครับคุณโฟกัสเขาส่งรหัสมาให้แล้ว
รหัสมึงเพิ่งเล่นมึงเพิ่งเล่นมึงคืน
<laughs> ตบเด็กเลยครับ <laughs> ตบเด็กเลยนะดู stack นะดู stack ก่อน <laughs> ตบเด็กใช่ไหมครับเดี๋ยวผมตบครับ
เล่นไปเรื่อยๆเร็วๆเล่นไปไอ้
อยู่ไหนล่ะทำเช็ดมึงอยู่ไหน
ไปยังไปกูกับแม่งเลย
ว้าโหดนะทานเช็ดนะยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยแล้วไงแล้วไงตบเด็กเลยครับแล้วไง
มานี่ขนาดมานี่ได้ยินอยู่อ่ะ
<laughs> อยู่ตำแหน่งนะ
เบตตี้มึงดู
แต่มัน แต่ไอ้บ้าเนี่ยมันชอบลงมันขึ้นสูงแล้วก็ลงสูงมันชอบลงมาล้วงเอาบอลไอ้บ้าซานเชสเนี่ยเหนื่อยเร็วนะแต่ความอึดก็มีเยอะนะครับความอึดความอึดค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะความอึดเนี่ยให้ไปอัพ staff นะ staff มี staff ความอึดหรือยัง น่าจะเอา staff ความอึดนะเปิดให้ได้นะครับ staff ความอึดเนี่ยเปิดเปิดเปิดตรงนี้นะครับเก็บเงินให้ได้สัก สามสิบ เอ็ม นะครับเปิดทีเดียวเลยครับสามสิบนะครับ คุณบีทีเกมเมอร์ครับ ของผมติดแล้ว <laughs> เอาโอเคนะครับไปแล้วนะครับอ่า <laughs> แล้วไงแล้วไงเด็กน้อยกวนตีนนะครับ
แล้วไงควาย
มาของคุณโฟกัสนะครับ
โอ้ย
ไปครูก็บอกมาอยู่แล้ว
ห้าโมงแล้วไปเที่ยวไง
ครับผมเบรกแล้วไปพาแฟนไปเที่ยวนะแฟนบอกชวนไปเที่ยว คุณ <gasps> โฟกัสครับ เรามาลุ้นกันนะฮะว่าของคุณจะเป็นเหมือนของคุณบีทีเกมเมอร์ไหม ลีลาอยู่ตั้งนานนะกว่าจะตีบวก มันต้องลีลานะไม่ลีลาก็ไม่ติดจริงๆนะ มันเป็นความเชื่อและศรัทธานะครับ
เอาเจ็ดมาไหม
โอเคเข้าแล้วนะครับ
บอกให้ต่อไหมล่ะ
ยมไหมล่ะ
คุณ
เบ็ดเดี๋ยวพ่อตายเอออะไรตายพอดีไป
โฟกัส
ใจโป้แม่ง
เรามาสวดมนต์
เอาไปเอาไป
พร้อมๆกันนะครับ
เอาไว้ไหนนี่ว่าไปเขาอะไรอยู่
มา
ไปละ
ตัวนี้ตัวยังนี่
ได้ไปใช้เฉยเลย เดี๋ยวมีตัวต่อไปได้อเล็กทิสบวกห้าไปใช้อ่ะอ้าวแต่ว่าเด็กน้อย
เออเดี๋ยวถามก่อนนี่นี่นี่ หา
ไปเร็วๆขายได้ให้เราเลยมึง
ที่ร้านบางคน ลูนี่บวกเจ็ดไม่พอใจอยากได้บวกแปดเสียดายมากเลยน่าจะตีติด
เอาได้
หมด
ได้นี่กูนี่ กวนกูบอสกวนมึงเลยได้เร็วๆเขียนไป
ต้องติดแล้วเอาเมียพี่มาล่อจะได้ติด <laughs> สงสัยร้านพี่มีแต่นักเลง
เข้าไปไม่เห็น
<laughs> พี่ผมส่งรหัสให้พี่แล้วอ่ะอ่านะฮะสักครู่นะครับเช็คก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ใครที่ขอเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มอะไรนะครับเราเช็คนะฮะ
เออ
ดูก่อนนะครับ
อาสูอาสูนี่หลังไอ้ได้ไอ้บอกวิธีเห็ดเลยเอาอยู่บ่
จุ๊บ
ได้
จุ๊บมาครับรับแล้วนะครับบีมมาบีมจารุ
กูตึงไว้ให้อีกเหนียวไป
เดี๋ยวมีตัวต่อไปเพิ่นว่าบีมจารุนะครับรับแล้วนะครับโอเค
เร็วได้ทั้งเงินได้ทั้งของเร็ว
เอ๊ะเขาอะไรอยู่ดิ
โอ้เสียวอ่ะ
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายทอด พี่ไปดูพี่ไปดู พี่เขียนแล้ว
ก็เปลี่ยนรหัส
เขียนไป
ชั้นแรกกับชั้นสองนะครับหลังจากที่ผมตีบวกไปแล้ว <laughs> ก็บอกก็คือไม่เกลียดอยู่แล้วครับ
ฮะ
แต่ก็โมหูว่าจีเฮ็ดจึงใด
มีวันที่หาย
นี่คือของคุณ สารคามใช่ไหมครับสารคามซาซ่าชาแนลนะครับ คุณสารคาม ชื่อในเฟซก็คือคุณโฟกัสเองนะ
ว่าเออจะคุยทางไหนวะ
พูดได้ไหมครับเนี่ยอุพูดไปแล้ว ฝากตัวมาให้ผมตีบวก
บอกเขาเรียนก่อนเราก็มามา
ฝากตัวรับใช้นายสวัสดีครับโกกินข้าวเหนียวยังครับ
เดี๋ยวขายไอ้ท้าตูดบ่ค่อยได้เล่นมา
คุณ ทิว
เออ บ่ค่อยได้เห็นเลยมา
ผมตีบวกครับชั่วโมงนี้ครับ เอ่อก่อนไปเบรกครับ
ขายไอ้ท้า ไอ้ส่งเงินให้ดอก
ท้ายๆของการ live channel เอ่อ live
มื่นตูมาเอาเงินบ้ายโลดยางมาไอ้ท่านมาเอาเงินบางสิ
live stream นะ ช่วงชั่วโมงท้าย
ตบให้เลยแหละ
live stream นะครับก่อนไปพักเบรกนะครับตอนนี้ผมตีบวกให้เพื่อนๆอยู่ฮะ ก็มาดูครับมันมีอะไรไหม
แบบมันสี่สิบบาทได้เหนียวมา
อ่า
ซื้อแม่สิบบาทเหนียวมา
ต้องติดแล้วครับ
ครบเซตอันไหน
ครบเซตอันไหน
ปาเย่
โย ไอ้ให้เลย สี่สิบบาทมืออื่นนี่
สวัสดสวัสดไว้เอ็มเอ็มเอ็มมึงก็มีอัน เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้เอ็มก็ให้ไม่แกอีก
ไอ้มาบวกเงินอีกสี่สิบบาท
แต้มไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับ
เร็ว ไอ้ทอดตูบ่ค่อยได้เล่นนะ
ป้าไปไม่เกินหายง่าย
โอ้ยเงียบเลย
ไอ้กี่ข้านฟางซื้อให้บอกให้ขายอีก รู้ ฮะ ขายไอ้เด้อ เออเดี๋ยวมื้ออื่นตูมาเอาเงินเอาไว้เลย
สามสิบห้าครับ
ฝากตัวรับใช้นาย
ครับจอครับ
ยัง
โอ้
ตบเด้อแม่ตบเด้อ
<laughs> ลืมจออีกแล้วโอ้โทษที
มึงก็เบิ่งคนเอาเงินซ้ำโทรศัพท์ตัวนี้นี่
เอาไป
เออนั่นน่ะ
ขายเจ้าวะ
เด้อ
ขายเจ้าค่อยคือไม่ได้เล่นแน่
ขายไอ้เด้อ
นี่คือ
โอเคโอเค
คุณ
ยอดยอด
โฟกัสสารคามซาซ่านะครับ
เล่นไปเรื่อยๆแล้วไอ้ให้เงินตัวอีก
ฮะ
มันบ่ได้
ส่งมาให้กับผมนะครับหลังไมค์
แม่งกูบอกด้วยชื่อเรา
มาตีบวก
แล้วมึงที่ตามตัวไม่กันที่
ดิมิทรีปาเย่นะครับ
บอ
ไอ้สัส
ดิมิทรีปาเย่
ไอ้ใหญ่ของอย่าง
เออเจ้าเชนคอนครับ
พี่ทำ stream ทุกวัน
ไอ้เงิน
หรือครับครับผมพี่ได้เงินสิบ
สี่สิบแล้วก็ของอีก
เอ็ม จากกิจกรรมไหม
ของอีกนิดไอ้ไปเบิ่งได้ครับก่อน
ได้แล้วครับคุณอภิ อภิเดชนะครับ
เฮ้ยไอ้ให้ให้เงินนำ
คุณพัทระ พัทราดนัยครับผม stream ทุกวันครับ ก็ยังไงก็ลงเข้ามาแล้วก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เริ่มมาจากไอ้หลายแล้วก็
subscribe ไลค์ subscribe นะครับไลค์ติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
มึงก็จะได้ก็เคยเข้ามึงได้สัตว์
ปาเย่นี่คือโอ้ปวดหัวเลยผมตัวนี้ผมค่อนข้างจะกดดันนะครับเพราะมูลค่าสามร้อยล้าน
เอาเอาอยู่ไว้สั่นคอยคอยคอยขาย
เอ็ม นะครับ
ขาย
ต่างจากที่ผมตีตีบวกเนมา
เอา
ตีบวกบรูนี่
เอาแต่รหัสได้บอก
มากเพราะเป็นรหัสของคุณ สารคามนะครับ
แต่ราคาอยู่
สารคามซาซ่า
อ๋อ
คนเหลืองๆนะครับที่อยู่ใน Live Channel นะฮะ
เปิดไปนี่เฮ้ยยังไง
แตกไปเอา <laughs> bye bye
ร้านนี้มันก็แม่ยิงมึงนี่นะ ร้านมึงเหรอ
พี่ฟาดหาแหกอย่าไปไหว้เขาครับ
ได้ไอ้สัตว์เงี้ย
ค่อนข้างกดดันอยู่นะฮะเดี๋ยวผมหาดูหาตัวล่อก่อนนะครับ
นี่แหละ
มันน่าจะมีตัวล่อนะ สักตัวสองตัว
รหัสเก้าสิบ
พ่วงพ่วง พ่วงอะไร
เอ๊ะกูไหม
เออไฮไลท์อยู่
ได้เอา
จะว่ากันครับจะว่ากัน
บอกเงินเก้าบาท
ตัวล่อก็ไม่มีนะฮะไอเทมมีอะไรมีอะไรเปิดได้ตัวบวกสี่ไหม
เออ
บวกสี่สักตัวสองตัวก็ยังดีนะ
ขอยังโคให้ก็เงินเท่าบาท
ไม่มีนะครับอ่าเอา
ตายมันสีเด้งแต่มันบ่ได้ เพราะว่าตัว
ได้ด้วย
ตัวเรียนตายแล้วแต่ของมันบ่ได้
โอ้โห
เอาอยู่บ่
ขายให้เราเลย
มึงเก็บช่วย
ขายให้เราเลย
บ่
โอ้ถ้าติดดิ
ขายให้เราแล้วกูซีไม่ได้เล่นนี่
เอาอยู่บ่
คลิปนี้ผมดูดผมดูดออกไป
อิหยังอิหยัง
มันขายแค่ปืนได้มึง
แล้วนะเนี่ย ผมดูดไปตัดต่อไปลงผม
พอละ หยุดเล่นละเว้ย
แต่มันก็ไม่มีนะครับ
มากูเล่นเองมาเต้มา
ปาเย่
มาไอ้เกแอดแดมสั้นเลขก็
บ่ได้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 คือเรา มามากูเล่นเองมา ตัวเบสได้ไหนไอ้เบส
ไม่ต้องรอแล้วพี่สารคามน้ำมาต้องเดี๋ยวท้องเสีย <laughs> สารคามน้ำมาต้องเดี๋ยวท้องเสีย
เอาเปลี่ยนเครื่องมึงเหรอ
เล่นไปเอ็กสอง
เมื่อไหร่ตอนนี้ ไปเล่นไปเล่นเครื่องเลย
มือเดี๋ยวไอ้เอาเงินให้ได้ บอนี้
ไปเล่นดู
เจ้าเดี๋ยวของยังไง
เออเดี๋ยวไอ้
เอ อ
เบิ้ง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 
เออ เอ็กวันเอ็กวัน ลบก็ลบ ลงไปสอง
ได้ยัง
ได้อย่างนี้
อืมก็โคตรเกลียนมึงมีแล้วเบนนะ เวลารหัสหนูรหัสยัง
โดดลบ
อย่าเห็นได้มึง มันจีไปแม่งหลายชั่วโมงอันนี้ไปกดเด้อ ถึงแบนมาเนี่ยได้ป่ะนี่
ถึงแบนอยู่แล้วเว้ย นี่มาขอดูมาขอต่อไหม ซื้อต่อดูสาวบาท
มาเลย
ซื้อก็บอกเวทที่บอกสองใบเศร้าบาท
โอ้
จ้า ติด
ขึ้นไปเรื่อยๆไป เฮ้ยอายุอ่ะเต้ยเฮ้ยเฮ้ยหาไปเช้าบาท
อะ บัว
มันดีว่ากูเป็นบ้าเอ็มสองร้อยนะ ไม่ไรไอ้ รถสี่ชีวิต
ติด สามร้อยก็เอ็ม เมื่อวานเปิดได้เกินนิดยี่สิบล้านมาวันนี้แปดสิบล้านเฉยเลยขายไปพร้อมกับอีกตัวได้มาเก้าสิบล้านเลย
โอ้ ยิงบอดบ่นี่ โอ้
อยู่นี่
เอฟบีเอสอยู่บ่ละนี่
แม่ง ติดสองตัวเลยนะครับ
ติดบวก
พี่ไปเล่นว่าสิบห้า
บวกไงอ่ะ
บวกห้า
หืม
เป็นแต่เด็กยี่ห้อในสั้นใช่ป่ะ โอ้ ยิ่งว่าตัวเดียวแม่งคู่แม่งไปแต่ว่าต้อง
อันนี้เป็นของผู้ชมจากทางบ้านนะครับคุณโฟกัสนะครับหรือคุณสารคาม
ไปเชื่อมีแล้วค่ะแม่ข่อย
สารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสียนะครับ
เกียร์น้ำอะไรฉันเนาะไปจ้างมอนเตอร์แล้วก็ได้ของ
เอามาให้ผม ตีให้นะฮะมูลค่า สามร้อยยี่สิบสองล้าน เอ็ม นะครับพาเยส อี ซี นะครับติดแล้วนะครับคุณสารคามไปไหนแล้วครับ <laughs> หายเลยเจ้าของไอดีหายนะครับ
เออไอ้ที่โซลามาให้
เจ้าของไอดีหายไปแล้วครับเจ้าของไอดีหายไป
ตัวไปเล่นนะไอ้รู้ว่าเล่นให้มาไล่ไอ้
คุณสารคาม
เร็ว
อยู่ไหน
จำได้
เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ
เล่นไหนไอ้รู้เร็ว
เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวผมขอ คุณสารคามอยู่ไหนครับมาครับผมเดี๋ยวเบรกนี้นะครับก่อนที่จะ ไปพักเบรกนะครับก็ล่ำลากันด้วยสแต็กของสารคามนะครับเอ้ยอ่าของคุณสารคามนะฮะติดเฉยเลย
เอาขึ้นหาเที่ยวแปดสอง เบสเบส
เย็ด <laughs> ไปไหนมาครับคุณสารคามครับ
ไอ้สั้น ฮะ
<laughs> แสงม่วงดีๆไอ้ ตี หายแน่
แปดเดียวอ่ะ
เออ
อย่างนะ ได้
<laughs> ติดเฉยเลยนะ
ได้บอเบีย
ติดเฉยเลยติดเฉยเลยไหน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 พาเย็ด
เอาสไลด์
มาให้ มาให้ดูหน่อยดูหน้าตาดูหน้าดูตาหน่อยนะฮะขอดูสแต็กพาเย็ดก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่จะออกก่อนที่จะล่ำลากัน อ่าเบรกนี้นะครับ
แปดสาม
โหดไหมเนาะมันโหดไหมเนี่ย เมื่อกี้คาดีใจอ๋อเหรอ <laughs> โหดเอาเป็นไฮไลท์หน่อยได้ไหมครับได้ครับเดี๋ยวผมทำทำเป็นไฮไลท์ให้นะครับ
โอ้เมงว่ะ
เดี๋ยวผมทำเป็นไฮไลท์ให้นะไฮไลท์ให้
จกขี้โป้อยู่
แค่สาม
เป็นไงบ้างครับดีใจไหมดีใจไหมโหดนะคุณพงศกรนะครับขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูนะ
เบสไป
จีเราอีก
สำหรับเบรกนี้นะครับก็คงจะล่ำลากันไปด้วย
บอดลอย
ผลงานเพลงของพาเย็ดนะครับติดแล้ว <laughs> เจ้าก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังได <laughs> เอาเป็นอะไรหน่อยครับผม
อีหลีโอ้ยอีหลี มึงเห็นได้ได้ของคนเต้ข่อยเป็น
โอเคโหนะครับสแต็กค่อนข้างเอาเรื่องนะครับพาเย็ด ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้ปัญหาและ
ไอเบสเก็บเพื่อนเราเอง
อุปสรรคเข้ามาเยอะแยะมากมายเข้ามาอีกแล้วนะครับอุปสรรคผม
บ่ได้บ่ ได้แล้ว ได้ต่อไป
เอาเงินไปเข้า
บัญชีกันบ่
มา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 เก็บตัวเร็ว
ครับผมก็ขอ กล่าวล่ำลา
คนของแม่
ผู้ใด
เพื่อนๆ
ชุดแล้วจะ
มาเอา
ด้วย
หูอยู่บ่ รู้อยู่ เดินมาเอา
แค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยกลับมาเจอกันอีก
เดินมาเอา
อีช้าเว้ยแล้วค่อยกลับมาเจอกันอีกนะครับ
ตัวเอาแพ้จักพันนี่
หนึ่งทุ่มสิบเก้านาฬิกาตรงนะครับ เบรกที่สองของผมนะครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายอันยองคันเตโย
เอาตัวไผ่นี่ นี่มันตัวท่านเอิร์ธนี่นา
ไอ้มันมา ไอ้แล้วบอกไอ้
เก็บ
โตเออ